สวัสดีค่ะ พบกับวารุณีพาลุยทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมอีกแปลงนะคะ สวยงามมาก เหมาะสร้างบ้านนะคะ เปิดกิจการนะคะ ที่ดินของเราอยู่ที่บ้านเลิงทุ่ม ตำบลหลุบคา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่เต็ม ต้องการขายยกแปลงในราคา 700,000 บาท ค่าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอน ไม่ติดสัญญาใดๆค่ะ ที่ดินของเราสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 235 เมตรนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ พื้นที่ของเราอยู่ที่สูงนะคะ ประวัติไม่เคยมีน้ำท่วม ตรงที่รถคันสีขาวจอดนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงหน้าแปลงของเรา หน้าแปลงของเรากว้างติดถนนชนบทนะคะ หมายเลข 3026 นะคะ กว้างถึง 50 เมตรนะคะ และนี่ก็จะเป็นแนวเขต ฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะ ลึกเข้าไป 65 เมตร ท้ายแปลงของเราก็กว้าง 50 เมตรนะคะ รูปแปลงที่ดินของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ตามภาพที่ให้เห็นนะคะ ที่ลงไว้นะคะ นี่เลยนะคะ แปลงที่ดินของเราปัจจุบันเป็นไร่อ้อยเก่านะคะ เพิ่งถ่ายทำเมื่อต้นเดือนนี้นะคะ ไฟน้ำพร้อมใช้นะคะ แล้วก็ในแปลงที่ดินของเรายังมีบ่อบาดาลนะคะ ตรงที่เราเห็นขาวๆนะคะ ตรงกลางๆป่าอ้อยนะคะ กลางพื้นที่นะคะ มี1บ่อบาดาลนะคะ ท่านสามารถลงสเมิร์ด ดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้นะคะ เพื่อทำการเกษตรนะคะ หรือใช้ส่วนตัวนะคะ ที่ดินของเราเหมาะสร้างบ้านนะคะ แล้วก็เปิดกิจการนะคะ อย่างเช่นปั๊มน้ำมันเล็กๆนะคะ หรือท่านใดต้องการ สร้างบ้านสวนก็ได้นะคะ ที่ดินของเราต่ำกว่าถนนเล็กน้อยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขานะคะ ถ้าตัดอ้อยออกก็จะมองเห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ ตรงข้ามแปลงที่ดินของเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ ตรงป้ายสี เหลืองๆนะคะ ก็เป็นแนวเขตฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ แนวเขตชัดเจนนะคะ ท่านใดต้องการนะคะ ที่จะซื้อที่ดินนะคะ ประมาณนี้นะคะ 2 ไร่นะคะ คือเป็นแปลงที่สวยมากๆเลยค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ในราคานี้ถือว่า กำลังดีนะคะ ถ้าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง เน้นนะคะ ครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ไม่ติดสัญญาใดๆ ท่านใดสนใจนะคะทักกลับมาทางช่อง YouTube หรือนำเบอร์ที่ให้ไว้นะคะใต้คลิปนะคะ ก็สามารถติดต่อและทักกลับมาเพื่อมาดูแปลงที่ดินได้ทุกวันนะคะ ที่ดินของเราห่างจากตำบลหลุบคามาประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอแก้งคร้อก็ 15 กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองชัยภูมินะคะ ประมาณ 65 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากกรุงเทพก็ 398 กิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ท่านใดจะไปสนามบินขอนแก่นก็ เดินทางได้หลายช่องทางนะคะ ห่างจากสนามบินขอนแก่นเราก็ประมาณ 60 กว่ากิโลเมตรนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ท่านใดสนใจ ก็ทักกลับมาค่ะ สวัสดีค่ะ